สบายดีสบายดี สวัสดีจ้า พบกับน้องแตงโมอีกคือเก่าจ้า นี่ทุกคน มื้อนี้กะบรรยากาศดีหลาย ฝนมันตกมันย้อยอ้วอ้ว <laughs> โอ้โห ฝนย้อยตอนเที่ยง ตอนนี้ประมาณน่าจะสิบสองโมงตื่นมาแล้วกับฝนตกเลยวันนี้ <laughs> คนมันแบบคนสวยฮะนะ ตื่นสวยแล้วก็ฝนตกปุ๊บเลย <laughs> แต่มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดกินคือเก่าจ้า มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูแบบอันแกง แกงหน่อหน่อแซใส่กระดูกหมู เมื่อกี้ค่ะไปตื่นมาแล้วเราก็ไปซื้อกระดูกหมูแล้วค่ะวันนี้ฝนตกใส่แล้วก็เปียกหมดเลยนี่นะ <laughs> แล้วบัดนี้เราไปเฮ็ดกันเลยจ้าเราไปซื้อเมื่อกี้ใส่กะละมังบ่ใหญ่แต่ดูกหมูน้อยเดียวนึงเขาซื้อน่าจะประมาณสามสิบเจ็ดบาทนี่แหละคันบ่ผิดแหน่เราก็ตั้งหม้อคั่วซี้นหมูให้หอมๆแล้วก็เอาน้ำใส่ต้มดุนๆเด้ แกงอัน แกงหน่อหน่อแซนี่เราต้องต้มดุนๆมันจั่งแซ่บ มันเปียกไฟเลยบ่ลุกปานใด ก็เลยต้องได้เป่าตลอดว่าสิเฮาสิอั่นเฮ็ดกับกินแต่ละเทื่อน่ะต้องได้เป่าไฟตลอดเพราะฝนมันตกแล้วมัน แบบมันลมพัดเข้ามาแล้วมันถูกอันนี้นะถูกเตาไฟเฮานี่นะหน่อยหนึ่งเพื่อให้มันหอม ใส่น้ำมันนิดๆนี่เสร็จละจ้าตอนบักใหญ่อืมเอ้ย โคเลโคเลค่ะ แล้วก็จะใส่เกลือลงไปเลยเพราะว่าเวลาเขาใส่เกลือเป็นอย่างคือถามว่าใส่เกลือก่อนจะใส่น้ำเพราะว่าเขาใส่เกลือนี่นะ มันจะเข้าในกระดูกเขา อีหลีใส่หน่อยนึง <laughs> เสือเสือบ่ <laughs> บางคนเขาใส่น้ำก่อนได้เขาจึงใส่อันนั้น แต่ว่าเขาใส่ก่อน ใส่ผงนัวใส่ละลาย ใส่หลายแซ่บหลายหาบ่ได้เลยจ้า อันนี้เขา นี่เนาะนอแซ นอแซประมาณสองคืนนี่แหละ คั้นน้ำออกไปเลย อืมสมละน่าจะสมละนี่เขาก็ใส่ลงไปคั่วน้ำซีนเขาแล้วเขาจึงเอาน้ำใส่ อืม คั่วหน่อยหนึ่งก่อน นี่ก็จะประมาณนี้ อันนี้เขาคั่วให้มันหอมแล้วเขาจึงเอาน้ำใส่ทุกคน แกงหน่อส้ม แกงหน่อส้มโดนๆได้กินเทื่อนึงแต่กี้ได้กินดูดูแต่กี้นะ เพราะว่าอันเวลาเขาเจ้าเฮ็ดฮีนะเขาเจ้าสิเฮ็ดแต่อันนี้กินนี่แหละ นี่ทุกคนตอนนี้เมื่อกี้เขาเอาน้ำใส่อีก แบบน้ำมันหน่อยต้มโดด ใส่ต้มโดนๆหน่ออันนี้หน่อแบบหน่อแซ่จังซี่นะแบบเฮาแห้งต้มโดดมาแห้งแซ่บเลย นี่ก่อนเฮาสิมาเบิ่งกันหน่อนี่เฮาจะไปเบิ่งแม่ใหญ่มือเราเฮ็ดอีหยังให้ทุกคนเบิ่ง นี่ทุกคนผู้ใดเคยเห็นแต่แบบ เขาเจ้าเอิ้นอีหยังอะ
เขียนซุยนะ
เจนซุยภาษาของน้องเขาเจ้าเอิ้นเจนซุยจ้ะแต่ว่าแบบ
เดี๋ยวเจ้าค่ะ
อืมแบบเฮาแบบ เขาเอิ้นอีหยังบ่บ่ฮู้คือกันแบบคนไทยเขาเอิ้นอีหยังวะ อันนี้ก็คือแบบเฮาเฮ็ดฝ้ายไปแซวผ้านี่ ฝ้ายไปแซวผ้า เฮ็ดเป็นคือกันก็อันนี้ นั่นปิ้ว วับวับวับ คันผู้ใดบ่เป็นมันสิกิ้งไปเลยนี่ มันก็จะกิ้งไปตามพูนไปตามภูตามดอยพุ่นล่ะ <laughs> คันคนเฮ็ดบ่เป็นนั่นเด้ แล่นนำก็บ่ทันเด้ตอนนั้นเฮ็ดเทื่อหนึ่งหั้นนะทุกคนอันนี้ก็คือแบบสุกแล้วเขาจะมีแบบแกงหน่อส้ม
ต้องที่ตอนจงซาเปียนั่นแหละ
แล้วก็มีตำบักหุ่งแล้วก็อันนี้ก็คือแบบของกินมื้อเช้าตำแจ่ว หมักปี นี่ มาเมียมามาเด้อมากินข้าวนำกันจ้า นี่ อันนี้แหละคนกิน
หาน้ำกันแล้วบอก
แซ่บบ่ ว้าว คำโตมากแต่เหียใส่เสื้อ <laughs> คำโตมากแต่เหียใส่เสื้อ มาดูทุกคนมากินข้าวนำกันเนาะมาทุกคนสำหรับคลิปนี้นะก็สิได้จบไว้ซ้ำนี้นะจ๊ะขออนุญาตไปกินข้าวกันเด้อไปแล้วบ๊ายบาย